ทำไงดีเราทำไงดีสูงชะมัดเลยทำสูงแบบนี้ทำไมเนี่ยว่าให้เสียวจังอุ้ยน่ากลัว ไม่ได้ที่เราจะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้เรามีนายอมเก่งนี่นาที่สำคัญนะเราเป็นลูกสาวกำนันเราต้องทำได้ด้วยสิอย่างมากก็แค่ร่วงลงมาแล้วผู้คนก็หัวเราะเยาะเยาไม่มีทางหรอก ในที่สุดแสงสุดท้ายก็รอเราอยู่ที่ปลายทางเสมอแหละ ไงล่ะเราเก่งใช่ไหมล่ะเราส้มจุกมีนาเองเลยค่ะทุกคน
โอ๊ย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  อ๋อ โอ้ยแหกคอกมาทำไมเหรอ